พี่แพท พี่แพท พี่อ่อน โอ้ยเนี่ย พี่แพทก็อยากเก็บแฮงค่ะ พี่สาวแจง เพื่อนๆ นี่ งามแฮง อันนี้ก็แมน โอ้ย มาโศกดีแถบบัดนี้ โอ้ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เอาไปทั้งยวงเลยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่แจงสาวบ้านป่าในอเมริกานะคะ แจงก็เพิ่งกลับมาจากไปเลาะเห็ดแถวทะเลสาบนะคะ แล้วก็ลงกลางทางนะคะ ตรงที่ว่าแจงมาเก็บเห็ดฟางฝรั่งนะคะ พี่ๆ แจงจะให้พี่ๆเพื่อนได้เห็นอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งแจงก็ไม่คิดว่าแจงจะเจอนะคะ มาค่ะ เราไปดูด้วยกันนะคะ ดีใจมากเลยค่ะ ตื่นเต้นมากนะคะ ไปค่ะ พี่ๆคะ แจงก็ลงตรงสวนหย่อมเนาะ แจงก็เดินมา นี่นะคะ แจงเจอเห็ดค่ะ แจงเจอเห็ดมอเรลค่ะ เพื่อนๆ ไม่คิดว่าจะเกิดนะคะ อุ้ย ดีใจมาก เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ ดอกนั้นก็ใช่ เนี่ยค่ะ ป๊าด เนี่ยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋า โอ้ย เอาละค่ะ เอาละค่ะ เรามาเก็บนะคะ ตรงนู้นก็ใช่นะคะ อุ้ย นะคะ ดอกนี้แจงไม่เก็บนะคะ ที่จริงอะตรงนี้เขาฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ แจงเก็บไปนี่แจงไม่กินนะคะ แต่ว่าแจงจะเก็บไปแพร่ เอาไป เอาไปฝังไว้แถวบ้านแจงนะคะ นี่ เพราะว่าเกิดตรงนี้ก็ไร้บอยนะพี่พินเพื่อนจ๋า เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เกิดตรงนี้ก็ เก็บได้แต่ไม่กล้ากินนะคะ อืม เพราะว่ามีแต่ยาฆ่าหญ้าทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ที่เราทำได้คือ เอาไปฝังแถวบ้านนะคะ เผื่อเขาเกิดเนาะ เนี่ยค่ะ ป๊าด ไม่คิดว่าเขาจะเกิดตรงนี้นะพี่ๆเพื่อนจ๋าเอาจริงๆ ตรงนี้ดอกสวยมากเลยค่ะ ป๊าด สวยจริงๆ เดี๋ยวนะคะ โอ้ยถุงแม่ พี่เพื่อนจ๋า โอ้ย เก็บค่ะเก็บ อุ้ย ทำไมเห็ดมาเกิดตรงนี้เนาะเนาะเพื่อนจ๋าดูสิอุ้ยตื่นเต้นคัก โอ้ยถุงก็ได้แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ยมอเลี้ยวปีนี้แหม่ มาเกิด เนี่ยค่ะ เอาทั้งดินเลยเพราะว่าตั้งใจสิเอาไปเพาะเด้อค่ะ เอาไปเพาะเป็นเชื้อ เอาล่ะไอ้นี่ปล่อยไว้เนาะค่ะเนาะ ปล่อยไว้ให้เขาเพื่อเขาจะเกิดอีก เนี่ยค่ะ เพื่อนจ๋า แจงเงืดไหล เอาละค่ะ แจงเห็นยวนฟังตรง ตรงขามเด้อค่ะแจงเห็นอยู่แวบๆเฮ้ยบ่คิดว่าเห็ดมอเลี้ยวสิมาเกิดจังสี่เด้อพี่น้อง เอ้ย เงืดไหล จังใดจังมาเกิดโอ้ย โอ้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 อยากให้พี่แพทมาเห็นน้ำกัน อุ้ยพี่แพทพี่แพทพี่อ่อน โอ้ยเนี่ยพี่แพทเราอยากเก็บแห้งค่ะพี่สาวแจง เพื่อนๆนี่ งามแฮง อันนี้ก็แมนโอ้ยมาโศกดีแถบบันนี้ โอ้ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เอาไปทั้งยวงเลยเด้อค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็แมนเด้อค่ะสองดอกนี่ อันนี้ปล่อยไว้ซะเพื่อเขาอยาก เนาะค่ะเนาะเขาอยากเกิดไหมเขาก็ปล่อยเขาไว้ซะเนาะ เนี่ยอันนี้ก็แมน กำลังขึ้นตะเมาะแต่แม่ขึ้น แต่ว่าดอกนี่นี่ทรงเถาเอาไปปล่อยแถวบ้านค่ะเนี่ย อุ้ยพี่น้อง งึดหลาย เอาเนี่ยค่ะ อุ้ยงามแฮงเบิ่งดูล่ะค่ะ แจงสิเอาทั้งหากเขาเลยค่ะ อุ้ยเป็นเพื่อนเบิ่งดูล่ะ โอ้โอ้โอ้ อุ้ย พุ่นน่ะ แม่นบ่ เอาละค่ะ เอ้ย จังไดโมเลี้ยวจังมาเกิดจังสี่หึ หรือว่าสู้ปีเขาก็เกิดแต่ว่าแจงบ่เคยสังเกต หรือเปล่านะคะ เนี่ยต้องต้องมีขึ้นมาอีกค่ะเนี่ยแจงแจงจงไว้นะคะเพราะว่าเพื่อ เพื่อแบบว่า แจงเอาไปแล้วเขาบ่เกิดแถวบ้านแจง บางนี่ก็ยังว่าสิเป็นเสื้อให้แจงเนาะค่ะเนาะที่แจงจงไว้นะ อืม นะ โอ้ยนี่ จังไหนจังมาเกิดมางั้น ก็เจ้าสียาขยาเนาะขอบคุณขอบคุณขอบคุณ มาเกิดบางคนกินบ่ได้นี่ อืมเป็นเพื่อน ป๊าด นี่ ปล่อยให้เขาเป็นเสื้อซะ ถ้าถ้าแม่นกินได้นี่แจงก็เก็บเด้อค่ะแต่ว่า คือว่าแล้วมันใกล้ถนนโพดปล่อยเขาเป็นเสื้อซะเนาะค่ะเนาะ กะประดับ ธรรมชาติไปค่ะอืมพี่น้อง อืมไปค่ะไป ไปไปเลาะหม่องที่ว่าแจงสามารถกินได้เนาะค่ะเนาะ โอ้แจงก็บ่คิด บ่ฝันคือกันล่ะค่ะว่าสิมาพ้อจั่งซี้แสดงว่าแจงต้องมาย่างเลาะตรงไอ้ อันนี้แล้วเด้ค่ะ เนี่ย ตรงเนี่ย ข้างข้างทางจั่งซี้แจงต้องย่างเลาะแล้วเด้แจงอยากฮู้ค่ะเนี่ย ข้างทางจั่งซี้นี่แม่นหมดเด้ค่ะเขาเจ้าฉีดยาฆ่าหญ้าหมดเด้ค่ะแต่ว่าทางเนี่ยสงสัยอยู่ว่า หญ้าโอ้เจ้านี่เขาเจ้าบ่ให้ฉีดเห็นบ่คะจำได้แล้วเจ้าเพิ่นบ่ให้ฉีดก็อ่าหญ้าก็ยังเกิดเป็นสีเขียวอยู่แต่ว่าโซนนี้นี่ติ นี่นี่โซนนี้นี่หญ้าบ่มีนี่แม่นคักๆค่ะเอาล่ะค่ะไปค่ะไปต่อจ้ะ สาธุเด้อขอให้พ้อหม้องที่ว่าแจงสามารถเก็บได้หลายๆเด้อจ้ะไป เพื่อนๆค่ะ เบิ่งเห็ดฟางฝรั่งออกคักออกแน่ออกจะว่าเฒ่าพุ่นนะคะ แม่นหมดเลยค่ะเห็นบ่ เนี่ยค่ะ อืมเนี่ยดอกใหญ่ปีนี้นี่ดอกใหญ่คัก เห็ดฟางฝรั่งสายพันธุ์นี้เนี่ยเวลากินเนี่ยสามารถกินร่วมกับแอลกอฮอล์ได้เด้อค่ะ คือจังแบบว่า เฮากินแล้วสิเฮาอยากดื่มจั่งซี้เฮาก็ดื่มได้เด้อค่ะสายพันธุ์ที่แจงเก็บเนาะแต่ว่ามันสิมีสองสายพันธุ์ที่ บ่สามารถ กินร่วมกับแอลกอฮอล์ได้เด้อค่ะเห็นบ่คะ แม่นหมดเลยนะแม่นหมดเลยค่ะ เกิดคักเกิดแน่ แจงกันย่างวนกลับมาเด้อค่ะ แจงเห็นเห็ดแจงกันย่างวนกลับมาแจงคาใจนะ ป๊าดแม่นหมดเด้อค่ะนะ เนี่ยค่ะเพื่อน นี่ค่ะเอ้ย ปุ่นน่ะอันนี้กำลังดอกงามๆเลยค่ะอ่อนๆเลยเห็นบ่ อืมตรงนี้ก็มี ปุ่นน่ะค่ะนั่นล่ะค่ะแจงก็เลยย่างไปหันเนาะค่ะเนาะ ย่างกายดันพ้อเห็ดอัน มอเรลค่ะ เอาตะกร้าก่อนค่ะ <laughs> สรุป เนี่ยค่ะแม่นหมดเลยค่ะ คือว่าสปอร์ของเขานี่แพร่ไปทั่ว ไอ้ อีหยังก็ฮึสวนหย่อมนี่แหล้วค่ะ เดี๋ยวเขาก็สิเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเด้อค่ะหม้องนี้ เกิด เกิดขึ้นมาจนกระทั่งแบบว่าหน้าร้อนก็เกิดเด้อค่ะ เห็ด เห็ดอยู่หม้องนี้ หมายแจงหมายถึงว่าเห็ดอันฟางฝรั่งเด้อค่ะ เนี่ย สปอร์เขาไปทั่วแล้ว อืม นะคะ เอาละค่ะ แจงว่าแจงสิปิดคลิปเด้อค่ะ จ้าเพื่อนๆแจงก็มาฮอดบ้านแล้วเด้อค่ะ โอ้ยสะอ่อนค่ะ เนี่ยนะคะ แจงเอามาทั้งหากเลยเด้อค่ะ ขาเห็ด เอามาทั้งขาเห็ดเลยบ่ แจงเอามา กะว่าจะขยายพันธุ์เขาเด้อค่ะ หวังว่าเนาะค่ะเนาะ หวังว่าเขาสิเกิดเด้อค่ะ ดอกเขาแก่แล้วนี่ หวังอย่างยิ่งเด้อค่ะ แต่ว่าก็บ่ฮู้เนาะ เพราะว่าแจงก็บ่ฮู้ว่าสภาพพื้นดินสภาพ อ่า เนี่ยนะคะ เขาสิเหมาะกับการนั่นเกิดของเห็ดมอเรลบ่นะคะ ได้แต่หวังเนาะค่ะเนาะ เอาละค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณ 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 เห็ดแซ่บ เห็ดอร่อย แต่บ่มีปัญญากินค่ะ ขอบคุณค่ะ